อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดมากกว่าน้อย หรือเท่ากันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียน นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าแปดมากกว่าหรือน้อยกว่าสามคะ ใช่แล้วค่ะแปดมากกว่าสามนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยเขียนได้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เขียนได้แบบนี้นี่เองนะคะ ซึ่งนะคะถ้าเราสังเกตนะคะ เครื่องหมายมากกว่ามันจะคล้ายกับปากจระเข้นั่นเองนะคะ ซึ่งจระเข้ก็จะงับอ้าปากจำนวนที่อ่ามากกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะอีกคำถามหนึ่งนะคะ ต้นกล้ามีเงินในกระเป๋าสิบบาท ส่วนขุนนะคะถือเงินอยู่ในมือสิบบาทนะคะ เอ๊ะต้นกล้ากับขุนเนี่ยมีเงินเท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีเงินเท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะสิบเท่ากับสิบนะคะ เอ๊ะนักเรียนยังจำได้ไหมคะ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเขียนได้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ เราจะใช้เครื่อง เราจะใช้เส้นตรงสองขีดแบบนี้นี่เองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาช่วยกันเปรียบเทียบนะคะจำนวนที่มากขึ้นนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะนักเรียนนะคะ คุณครูพานักเรียนมาในห้องสมุดนะคะ ซึ่งมีนักเรียนอยู่สามคนนั่นเองนะคะ ใบบัวแก้วตาและต้นกล้านะคะ รอนักเรียนอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ซึ่งมีหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ มีหนังสืออะไรบ้าง มีมีหนังสือสารคดีสิบสองเล่ม มีหนังสือนิทานสามสิบแปดเล่ม และมีหนังสือการ์ตูนอยู่อ่าสามสิบแปดเล่ม เท่ากับหนังสือนิทานเลยนะคะ นักเรียน เอ๊ะนะคะ มีหนังสือสารคดีเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าหนังสือการ์ตูนคะนักเรียน มีหนังสือสารคดีสิบสองเล่มนะคะ ส่วนหนังสือการ์ตูนมีอยู่สามสิบแปดเล่มนะคะ เรากำลังจะเปรียบเทียบจำนวนสิบสองกับสามสิบแปดนั่นเองนะคะ ซึ่งสิบสองนะคะนักเรียนก็คือหนึ่ง สิบกับ กี่หน่วยเอ่ยกับสองหน่วยนั่นเองสามสิบแปดล่ะคะคือ สามสิบกับอ่าแปดหน่วยนั่นเองค่ะทีนี้นะคะนักเรียนเอ๊ะแล้วเราจะเปรียบเทียบจำนวนได้อย่างไรดีนะคะเรามาดูกันนะคะเราจะเปรียบเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบกันก่อนนะคะ ซึ่งจะได้ว่าหนึ่งสิบนะคะหนึ่งสิบน้อยกว่าสามสิบนะคะดังนั้นนะคะสิบสองน้อยกว่าสามสิบแปดนะคะหรือสามสิบแปดมากกว่าสิบสองนั่นเองค่ะทีนี้นะคะดังนั้นมีหนังสือสารคดีน้อยกว่าหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่าในการเปรียบเทียบนะคะในการเปรียบเทียบจำนวนเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบกันก่อนถ้าจำนวนในหลักสิบของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราไปดูในข้อต่อไปนะคะนักเรียนอ่าข้อต่อไปนะคะคุณครูให้เราช่วยกันเปรียบเทียบนะคะห้าสิบแปดกับห้าสิบหก ห้าสิบแปดคือกี่สิบกับกี่หน่วยคะนักเรียนห้าสิบแปดก็คือห้าสิบกับแปดหน่วยนั่นเองนะคะส่วนห้าสิบหกก็คือห้าสิบกับหกหน่วยนั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วเราจะเปรียบเทียบอย่างไรดีเอ่ยเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบกันก่อนนะคะเอ๊ะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบแล้วเป็นอย่างไรคะนักเรียนห้าสิบเท่ากันเลยนะคะห้าสิบเท่ากับห้าสิบนะคะเอ๊ะแล้วเราจะเปรียบเทียบ ต่อไปอย่างไรดีเอ่ยเราจะไปเปรียบเทียบจำนวนในหลักหน่วยกันต่อนะคะซึ่งจะได้ว่านะคะแปดหน่วยมากกว่าหกหน่วยนั่นเองนะคะดังนั้นห้าสิบแปดมากกว่าห้าสิบหกหรือห้าสิบหกน้อยกว่าห้าสิบแปดนั่นเองค่ะทีนี้นะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้าหลักสิบเท่ากันหลักสิบเท่ากันเราจะไปพิจารณาจำนวนในหลักหน่วยกันต่อนะคะถ้าจำนวนในหลักหน่วยของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูข้อต่อไปนะคะเรามาช่วยกันเปรียบเทียบ
เจ็ดสิบสี่กับแปดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่คือ
เจ็ดสิบ กับ สี่ หน่วย ส่วน แปดสิบสี่ คืออะไรคะ คือ แปดสิบ กับ อ่า สี่ หน่วยนะคะ ทีนี้ในข้อนี้เราจะเปรียบเทียบอย่างไรดีเอ่ย เราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบกันก่อนนะคะ เราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบ ซึ่งนะคะ เจ็ด ในหลักสิบมีค่า เจ็ดสิบ และ แปด ในหลักสิบมีค่า แปดสิบ นะคะ ซึ่งนะคะในหลักสิบ เจ็ดสิบ น้อยกว่า แปดสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้น อ่า เจ็ดสิบ น้อยกว่า แปดสิบ นะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบสี่ ก็จะน้อยกว่า แปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ หรือ แปดสิบสี่ มากกว่า เจ็ดสิบสี่ นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตเลยนะคะว่าเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบกันก่อนนะคะ ซึ่งปรากฏว่าจำนวนในหลักสิบนะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นะคะ น้อยกว่า แปดสิบ นะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบสี่ จึงน้อยกว่า แปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบนะคะ อ่า ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ นักเรียนจำนวนที่เลขโดดในหลักสิบมีค่ามากกว่าจะมากกว่า ถ้าเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน จำนวนที่เลขโดดในหลักหน่วยมีค่ามากกว่าจะมากกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบจำนวนหรือค่าของเลขโดดในหลักสิบกันก่อนนะคะ ถ้าหลักสิบเท่ากันเราก็จะไปดูจำนวนนะคะ ที่เลขโดดในหลัก เราจะไปดูจำนวนในหลักหน่วยนะคะ ถ้านะคะค่าของเลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดมากกว่าก็จะมากกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาช่วยกันเปรียบเทียบ เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง เก้าสิบห้า นะคะ มี เก้า อยู่ในหลักสิบมีค่า เก้าสิบ นั่นเองนะคะ เก้าสิบเอ็ด นะคะ มีค่าของเลขโดดใน อ่า ในหลักสิบนะคะ ก็คือ เก้าสิบ เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่าของเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน เราจะไปเปรียบเทียบนะคะ ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ซึ่ง เก้าสิบห้า มี ห้า ในหลักหน่วยมีค่า ห้า และ หนึ่ง ในหลักหน่วยมีค่า หนึ่ง นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ห้า หน่วยมากกว่า หนึ่ง หน่วยนะคะ ดังนั้น เก้าสิบห้า อ่า มากกว่า เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบเอ็ด น้อยกว่านั่นเองนะคะ ในข้อนี้นะคะ จำนวนนะคะ ที่เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ หลักสิบนะคะ ค่าของเลขโดดเท่ากัน เราก็จะไปพิจารณา อ่า ค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะเก้าสิบ เก้าสิบห้านะคะ หลักหน่วยนะคะมีค่ามากกว่าดังนั้นเก้าสิบห้าจึงมากกว่าเก้าสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเรามาช่วยกันเปรียบเทียบหนึ่งร้อยกับแปดสิบแปดนะคะหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นจำนวนที่มีสามหลักนะคะซึ่งมีหนึ่งในหลักร้อยมีศูนย์ในหลักสิบมีศูนย์ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ส่วนแปดสิบแปดนะคะนักเรียนเป็นจำนวนที่มีสองหลักนะคะไม่มีเลขโดดในหลักร้อยนะคะและหนึ่งร้อยเป็นจำนวนสามหลักมีหนึ่งในหลักร้อยมีค่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะหนึ่งร้อยมากกว่าแปดสิบแปดหรือแปดสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่าจำนวนสามหลักนะคะจะมากกว่าจำนวนสองหลักนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะการเปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่านั่นเองนะคะทีนี้นะคะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะให้เราเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะใน สี่เหลี่ยมนะคะในช่องว่างเรามาดูนะคะข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบเจ็ดสิบสองกับหกสิบห้าอ่าขั้นตอนแรกเลยในการเปรียบเทียบนะคะนักเรียนจะเปรียบเทียบอย่างไรเอ่ยเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบก่อนนะคะซึ่งพบว่านะคะจำนวนในหลักสิบนะคะเจ็ดในหลักสิบนะคะมีค่าเท่าไหร่คะอ่ามีค่าเจ็ดสิบนะคะและหกในหลักสิบนะคะมีค่าหกสิบดังนั้นเจ็ดสิบมากกว่าหกสิบนะคะดังนั้นค่าของเลขโดดในหลักสิบนะคะของเจ็ดสิบสองมากกว่านะคะดังนั้นในข้อนี้มากกว่านั่นเองนะคะต่อไปนะคะนักเรียนเปรียบเทียบสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบหกนะคะซึ่งนะคะเราเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบปรากฏว่าอ่าค่าของเลขโดดในหลักสิบก็คือเท่ากันนะคะก็คือสี่สิบดังนั้นเราจะไปเปรียบเทียบจำนวนในหลักอะไรเอ่ยเราจะไปเปรียบเทียบจำนวนในหลักหน่วยนะคะซึ่งพบว่าอย่างไรคะนักเรียนซึ่งพบว่าอ่าหนึ่งในหลักหน่วยมีค่าหนึ่งนะคะห้าในหลักอ่ะหกในหลักหน่วยนะคะมีค่าหกนะคะดังนั้นนะคะหนึ่งน้อยกว่าหกดังนั้นสี่สิบเอ็ดก็จะ น้อยกว่าสี่สิบหกนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไป เปรียบเทียบ ห้าสิบห้า กับ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เราเปรียบเทียบนะคะจำนวนในหลักสิบก่อนนะคะ ในหลักสิบปรากฏว่าเป็นอย่างไรเอ่ย ห้า นะคะ ห้า ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ เจ็ด ในหลักสิบมีค่า เจ็ดสิบ ปรากฏว่า ห้าสิบ น้อยกว่า เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้น ห้าสิบห้า ก็จะน้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เปรียบเทียบ หนึ่งร้อย กับ สิบ นะคะ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มี สาม หลัก ส่วน สิบ เป็นจำนวนที่มี หนึ่ง หลักนะคะ จำนวน สาม หลักจะมากกว่าจำนวน หนึ่ง หลัก ดังจำนวน สาม หลักจะมากกว่าจำนวน สอง หลักนะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อย ก็จะมากกว่า สิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะนักเรียน เปรียบเทียบ หกสิบแปด กับ ห้าสิบเก้า นะคะ หกสิบแปด เนี่ย เป็นจำนวนที่มีสองหลักทั้งคู่เลย ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบก่อน ซึ่งปรากฏว่า หก ในหลักสิบมีค่า หกสิบ ห้า ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ นะคะ ซึ่ง หกสิบ เป็นอย่าง เป็นอย่างไรคะนักเรียน หกสิบ มากกว่า ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น หกสิบแปด มากกว่า อ่า ห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไป หกสิบแปด กับ ห้าสิบสาม นะคะ หก หกสิบแปด กับ ห้าสิบสาม เราเปรียบเทียบจำนวนในหลักสิบก่อน ปรากฏว่า หกสิบ นะคะ หก ในหลักสิบมีค่า หกสิบ มี ดังนั้นนะคะ ห้า ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น หกสิบ มากกว่า อ่า ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น หกสิบแปด ก็มากกว่า ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบเก้า นะคะ ในหลักสิบนะคะ ห้า ในหลักสิบ นะคะ มีค่าเท่ากันเลยก็คือ ห้าสิบ ดังนั้นเราจะไปเปรียบเทียบนะคะจำนวนในหลักหน่วยนะคะ ดูเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ สาม ในหลักหน่วยมีค่า สาม เก้า ในหลักหน่วยมีค่า เก้า ดังนั้น สาม น้อยกว่า เก้า นะคะ ดังนั้น ห้าสิบสาม ก็จะน้อยกว่า ห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ ต่อไป ห้าสิบสาม กับ หกสิบแปด นะคะ ห้าสิบสาม กับ หกสิบแปด อ่ะ ห้าสิบสาม กับ หกสิบแปด มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ หกสิบแปด มากกว่า ห้าสิบสาม ดังนั้น ห้าสิบสาม ก็จะน้อยกว่า อ่า หกสิบแปด นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ห้าสิบเก้า กับ หกสิบแปด นะคะ ห้าสิบเก้า กับ หกสิบแปด เราพบว่า หกสิบแปด มากกว่า ห้าสิบเก้า ดังนั้น ห้าสิบเก้า ก็จะน้อยกว่า หกสิบแปด นั่นเองนะคะ ห้าสิบเก้า กับ ห้าสิบสาม นะคะ เราพบว่า ห้าสิบสาม น้อยกว่า ห้าสิบเก้า หรือ ห้าสิบเก้า มากกว่า ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เรามาสรุปนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ นักเรียน เรานะคะจะเปรียบเทียบอย่างไรนะคะ เราดูที่จำนวนหลักก่อน ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่า อีกจำนวนหนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือจำนวนสามหลักกับสองหลัก จำนวนสามหลักมากกว่า ดังนั้นจำนวนสามหลักมากกว่าจำนวนสองหลักนั่นเองนะคะ ถ้าจำนวนหลักเท่ากันล่ะ ให้เราพิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อน เลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน ให้พิจารณาเลขโดดในหลักหน่วย เลขโดดนะคะ โดยที่เลขโดดนะคะในหลักหน่วยของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนในคาบหน้าจะเป็นในเรื่องอะไรนั้นนะคะ ให้เราติดตามในตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์